สวัสดีครับนะครับ อ่า วันนี้เราก็มาตอนเช้านะครับ จะได้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ ตัวนี้นะเป็นนาวาร่านะครับ ผม เอ็น พี สามร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เดิมๆนะฮะ เดิมๆทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่มีกล่องดันรางนะครับ ใบหนึ่งนะฮะ เจมอะไรซิ่งนะครับ แล้วทำท้ายรางด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้มาลองนะครับผม ว่าคันสวยขนาดไหนนะครับ เอาให้ผมเบิ้ลให้ดูนะครับ นะฮะโอเคไหมครับ